ครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ StartParamotorBKK ครับวันนี้มีคอนเทนต์จะมาเล่าให้ฟังก็คือว่าเมื่อเช้านะลงฉุกเฉินไปเหตุเป็นเพราะว่านะครับน้ำมันไม่สะอาดนะครับน้ำมันไปอยู่ตรงก้นถังเนี่ยเราใช้ถังแบบนี้ไม่ได้มาตรฐานใช่ไหมแล้วคราวนี้น้ำมันเนี่ย มันสายตัวที่เราใช้เนี่ยมันอาจจะมีทรายมีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วปรากฏว่า เปิดตะกี้เปิดถ้วยออกมาเนี่ย มีเม็ดทรายอยู่ในถ้วยของก้นคาบูนะครับของถ้วยคาบูก็แสดงว่าน้ำมันเราไม่สะอาดนะครับฉะนั้นวิธีแก้คืออะไรครับตอนเราชักน้ำมันออกมาอย่างเงี้ยนะฮะ ตอนเราชักน้ำมันออกมาเนี่ย เราก็ดูดให้หมดเลยนะครับเราก็ดูดให้หมดเลยแต่ว่าตอนเราจะดึงกลับไปใช้เนี่ย คำแนะนำของช่างนะครับช่างบอกว่าถ่ายมาที่หน้า ช่างบอกว่า ไม่ต้องเอาหมดนะครับก็คือดูดไม่ต้องดูดถึงก้นถังไม่งั้นมันจะดูดเศษดินเศษทรายขึ้นมาด้วยอย่าเสียดายนะครับเพราะว่าไม่งั้นก็จะไปเป็นเหมือนผมลงฉุกเฉิน เรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับก็ดูเรื่องน้ำมันดีๆนะครับหรือไม่ก็อาจจะต้องมีการเคลียร์ระบบคาบูระบบล้างถังเพราะจริงๆเครื่องไม่มีปัญหาอะไรเลยแต่ติดแต่ว่าเมื่อเช้าเนี่ยนมหนูตันเพราะว่ามีเศษทรายเล็กๆนะครับไปตันนมหนูเลยครับลงฉุกเฉินเป็นลงฉุกเฉินครั้งที่ 13 นะครับโอเคครับวันนี้ก็เป็นปลอดภัยกันทุกคนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ